นิยาย เรื่อง Fake love รักปลอมๆ ตอนที่ 6 อิสระ part 2 แชท friend zone เหี้ยละพี่ซีน คืออะไรยังไม่กลับกันอีกเหรอ กลับนานละ มีไรโซ่ เมื่อกี้โซ่จะลงไปยืมสายชาร์จแบตห้องพี่ซีนเว้ยเพราะของโซ่มันเสีย ก็มาเอาดิ พี่มี2อัน เอาบ้าอะไรล่ะ ไอพี่คีนั่งร้องไห้อยู่หน้าห้องมึงเนี่ย ฮะ ยังไม่กลับอีกเหรอวะ นี่คือเจอพี่มันแล้วเหรอ เออ เจอตอนเข้ามา แล้วพี่เหนือ เหนือนอนกับกู แล้วทำไมไอ้เหนือไปนอนกับมึง ประเด็นนอนไม่นอนเนี่ยเอาไว้ก่อนได้ปะ แล้วไอ้พี่คีมึงนี่มึงเอาไง ทำไมถึงขั้นมาร้องไห้หน้าห้อง เห็นกูมากับเหนือมั้ง เอาไงอะพี่ซีนออกมาคุยหน่อยไหม ไม่อะปล่อยแม่งทิ้งไว้งั้นแหละ อยากมาเอง โซ่สงสารพี่เขาอะ สงสารก็พากลับไปนอนห้องดิโซ่ ได้หรอ อย่าแรด ห่วงน้องหรือห่วงผู้ชาย พูด ไม่ห่วงใครทั้งนั้นแหละ แต่อย่ามากินด้วยกัน เออ รู้หรอกนาไม่เอาหรอก เก็บไว้ให้พี่ซีนเผื่อวันไหนคิดได้ ไม่มีวัน แค่นี้นะจะนอน เหนืออาบน้ำเสร็จละ นอนอย่างเดียว เออ นอนก็คือนอน ยังไม่ถึงขั้นทำให้ไก่ตื่น สาบานก่อน ห่วงมากมั้ง ห่วง friend zone จ้า พ่อดิว friend zone ถ้าเธอกินกันเองอะ เธอออกจากแก๊งเราไปเลย พี่พีมกับพี่เตอร์หลับหรือตายวะ เงียบสัตว์ ถามหาไอพี่โอ๊คก่อน ตายหาไปแล้วมั้ง กูอ่านอยู่ นอนแล้วนะ ฝันดีพี่ซีน อย่าข่มขืนพี่เหนือนะ บวกโซ่ ไม่รับปากจ้า ซีน ผมมองเข้าไปภายในบ้านหลังโตอยู่นานสองนาน ทำไมกันนะ ทั้งๆที่ที่นี่มีพร้อมทุกอย่างให้ผม มีทั้งพ่อและแม่ มีความอบอุ่นให้มาตลอดชีวิต แต่ผมกลับต้องโหยหาอะไรจากข้างนอก ยิ่งคิด ผมก็ยิ่งรู้สึกผิด แต่ถึงจะย้อนเวลากลับไปได้ ผมก็ยังเลือกที่จะออกไปอยู่กับซีน คี ผู้หญิงวัยกลางคนเดินปรี่เข้ามาหาผม ทันทีที่ผมก้าวพ้นประตูเข้าไปภายในห้องนั่งเล่น ถึงแม้เธอจะมีอายุที่มากพอควรแล้ว แต่ไม่ว่าผมจะมองกี่ครั้ง เธอก็สวยที่สุดสำหรับผมเสมอ เธอชื่อปลายฟ้าครับ ปลายฟ้าวณิการุณ แม่แท้ๆของผมเอง ม้า ผมกอดตอบม้าเอาไว้แน่น คิดถึงเหลือเกิน อ้อมกอดอบอุ่นแบบนี้ กลับมาทำไม ไม่ไปอยู่กับไอ้ผู้ชายของแกแล้วหรอ หรือโดนมันทิ้งถึงได้โผล่หัวกลับบ้าน นั่นเป็นเสียงทักทายของป๊าผมเองครับ ผมมักจะถูกรู้จักในฐานะนายคีตินวณิการุณ ลูกชายเพียงคนเดียวของคุณคิมหันวณิการุณ ประธานบริษัทอสังหาริมทรัพย์ระดับกลางๆของประเทศ แต่ก็ใช่ว่าทุกคนจะรู้จักผมมากมายอะไร เพราะผมไม่ถนัดเรื่องธุรกิจ ป๊าเองก็ไม่ได้บังคับให้ผมทำ ท่านสนับสนุนในสิ่งที่ผมชอบ ผมจึงเลือกเรียนนิเทศศาสตร์ได้อย่างสบาย ผมไม่ใช่คนดื้อหรือหัวรั้นเลยสักนิด และโชคดีที่ทั้งป๊าและม้าค่อนข้างหัวสมัยใหม่ ไม่เคยบังคับอะไรเลย พวกท่านคอยดูผมอยู่ห่างๆ ให้ผมตัดสินใจเอง ไม่ว่าจะเรื่องอะไรก็ตาม แต่สุดท้ายผมก็ทำให้พวกท่านผิดหวัง ผมยอมทะเลาะกับป๊าเพื่อที่จะได้ไปอยู่กับคนที่ผมรัก และสุดท้ายเขาก็ทิ้งผมเหมือนที่ป๊าเคยเตือน สวัสดีครับป๊า ผมยกมือไหว้ป๊าอย่างที่ควรทำ ม้ายังคงลูบหลังผมเอาไว้อย่างให้กำลังใจในการเผชิญหน้ากับป๊า ป๊าจะไปทำงานไม่ใช่หรอ ไปสิ เดี๋ยวจะสายเอา ม้าไล่ป๊าทางอ้อม คงกลัวว่าผมกับป๊าจะทะเลาะกันอีก เออ ก็ไม่ได้อยากอยู่เห็นหน้าไอ้พวกวิปริตผิดเพศนานนักหรอก หยุดนะป๊า เลิกว่าลูกสักที จะอะไรนักหนา ลูกมันก็แค่มีแฟนไม่ได้ไปฆ่าใครตาย และที่ตามันบวมเป่งมาขนาดเนี้ย ไม่ใช่เพราะความรักจะทำให้มันตายหรอ ไปได้แล้วป๊า อย่าให้ม้าโมโหนะ ม้าลากป๊าไปส่งที่รถ ก่อนจะกลับมาหาผมที่นั่งรออยู่ที่โซฟา คีกินอะไรมาหรือยังลูก มาแต่เช้าเลย ม้าไม่ได้เตรียมกับข้าวไว้ด้วยสิ ป๊าเขาก็ทานแต่กาแฟ รอก่อนนะ เดี๋ยวม้าไปหาอะไรให้กิน ม้า ผมดึงม้าเข้ามากอด ม้าลูบหัวผมเบาๆอย่างปลอบโยน ทั้งๆที่ยังไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเกิดอะไรขึ้นบ้าง ไม่เป็นไรนะลูก อยากร้องก็ร้องออกมาเถอะ อย่ากลั้นเลย ม้า เขาไม่ได้รักคีเลย เขาหลอกคี เขาไม่เคยคิดอะไรกับคีเลยม้า ผมร้องไห้จนตัวโยน พรั่งพรูความในใจออกมา ใครไม่รักก็ช่างเขา ป๊ากับม้า รักก็พอแล้วลูก กลับมาอยู่บ้านเรานะ <laughs> <laughs> ผมยังกอดม้าร้องไห้อยู่แบบนั้น และไม่ได้พูดอะไรออกมาอีก ดูสิ ร้องไห้เป็นเด็กๆเลย โตเป็นหนุ่มแล้วนะเราอะ วัยรุ่นก็แบบนี้แหละลูก อกหักบ้างเป็นเรื่องธรรมดา เราจะได้รู้จักความรัก วันเนี้ยเสียใจจากคนนี้ เพราะเขายังไม่ใช่สำหรับเรา พรุ่งนี้เราอาจจะเจอคนใหม่ที่ดีก็ได้ใครจะรู้ ผมนั่งฟังม้าอยู่เงียบๆ ไม่ได้พูดอะไรออกไป ผมรู้ดีแก่ใจตัวเองว่าผมไม่ได้รักซีนเพียงแค่ถึงวัยที่ต้องรัก ถึงซีนจะเป็นรักครั้งแรกของผม ผมก็คาดหวังว่าน้องจะเป็นรักครั้งสุดท้ายด้วย ผมวาดอนาคตเอาไว้ทุกอย่างอย่างสวยงาม อนาคตที่จะมีซีนอยู่เคียงข้าง แต่สุดท้ายมันก็พังไปหมด ม้าครับ เดี๋ยวคีจะกลับมาอยู่บ้านเราแล้วนะครับ จริงเหรอลูก ดีแล้ว ไม่มีที่ไหนสุขใจเท่าบ้านเราหรอกลูก ม้าบอกอย่างดีใจ ผมรู้สึกจุกๆในคอ ขอบคุณนะครับม้า ที่เลี้ยงดูคีมาอย่างดี พูดอะไรอย่างนั้นล่ะลูก คีเป็นลูกของป๊ากับม้านะ ม้าก็ต้องเลี้ยงลูกให้ดีที่สุดสิ คีรู้ครับ ผมพยายามฝืนยิ้มให้ม้า แล้วตอนนี้คียังอยู่กับหนูซีนไหม ม้าถามได้หรือเปล่า เปล่าครับ ตอนนี้คีย้ายมาอยู่คอนโดไอ้วิน คีอย่าคิดอะไรมากนะลูก ความรักที่ผิดหวังน่ะ ถึงมันจะเจ็บปวด แต่อย่าลืมว่าครั้งหนึ่งมันก็ทำให้เรายิ้มได้ มือนุ่มๆของม้าบีบผมอย่างอ่อนโยน ผมน้ำตาไหลอีกแล้ว คีรักป๊ากับม้านะครับ คีขอโทษที่ทำให้เสียใจ คีอย่าโกรธป๊านะลูก ถึงป๊าจะเป็นแบบนั้น เขาก็รักคีมาก อย่าคิดว่าเขาโกรธคี ป๊าน่ะแค่น้อยใจที่คีออกไปอยู่ที่อื่น นี่ถ้ารู้ว่าคีจะกลับมาอยู่บ้านน่ะ คงจะดีใจมาก คี กูกลับก่อนนะ มึงโอเคใช่ไหม เบลบีบไหล่เพื่อนรักเบาๆ บรรยากาศที่ต้องมานั่งเฝ้าเพื่อนร้องไห้แบบนี้ มันไม่โอเคสำหรับเธอเลยสักนิด เดี๋ยวกูออกไปส่งเบล มึงอยู่คนเดียวได้ใช่ไหม วินผู้เป็นเจ้าของห้องถามคีอย่างเป็นห่วง เขาไม่อยากปล่อยคีเอาไว้คนเดียว แต่ก็ไม่อยากทิ้งให้เบลกลับเองเหมือนกัน ได้ดิ ขอบคุณพวกมึงมากนะที่เป็นห่วงกูมาตลอด รอยยิ้มเศร้าถูกส่งผ่านริมฝีปากหนา พร้อมคำขอบคุณด้วยน้ำเสียงแผ่วเบาจนน่าใจหาย เลิกคิดมาก กูเข้าใจมึง มึงยังมีพวกกูนะ มึงรีบไปส่งเบลเถอะ ดึกมากแล้ว เดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกัน หลังจากที่เพื่อนออกไปแล้ว คีก็เดินเข้ามาในห้องนอน กระปุกยานอนหลับถูกหยิบขึ้นมาจากกระเป๋าสะพายข้างส่วนตัวที่เขาวางไว้ข้างเตียง อย่าทานเกินวันละ2 เม็ดนะครับ อันตรายมาก เสียงเตือนจากเภสัชดังวนไปวนมาอยู่ในหัวของร่างสูง อันตรายเหรอ อันตรายขนาดไหนกันนะ ไวกว่าหัวใจคือความคิดชั่ววูบ ฝากระปุกยาถูกเปิดออก ยาเม็ดสีขาวขนาดเล็กเท่าเม็ดข้าวกองรวมกันเกินครึ่งกระปุก คีหยิบโทรศัพท์มือถือขึ้นมาเปิดแอปพลิเคชันบนโลกโซเชียล ที่เมื่อไหร่พิมพ์ข้อความหรือใส่รูปภาพลงไป คนทั่วไปก็สามารถมองเห็นได้ จะรักไปจนถึงวินาทีสุดท้าย ประโยคล่ำลาที่พูดผ่านตัวอักษร หวังจะสื่อถึงใครคนนั้นที่เขารักสุดหัวใจ ก่อนที่เม็ดยาทั้งหลายจะถูกกรอกลงในปาก ก่อนที่สติจะขาดหายไป ร้องไห้อีกแล้ว ทุกคนตอนนี้เราเข้าใจนะว่าทุกคนน่ะ อยากจะเขย่าตัวพี่คีแล้วก็เรียกสติ แล้วก็อยากจะทุบน้องซีนเพื่อที่จะแบบว่าให้น้องรู้ตัวสักที แล้วก็เลิกทำอะไรแบบร้ายๆใส่พี่ แล้วก็บางคนยังไม่รู้เลยว่าพระเอกคือใคร แล้วก็นางเอกคือใคร ก็พระเอกก็พี่คีนะคะ นางเอกก็น้องซีนนะคะ ตอนแรกๆก็จะแบบว่าหนักหน่วงกันนิดนึง แต่ว่าหลังๆเดี๋ยวเขาก็รักกันเองนะคะ เรื่องนี้จบ happy ending นะคะ ฝากติดตามด้วยนะคะ อย่าลืมกด Subscribe เจอกันใหม่ตอนหน้าค่ะ